สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่ตั้งของศูนย์บริการฟิล์มกรองแสงรถยนต์และอาคาร Solar Gard เชียงใหม่กันนะครับ สำหรับการเดินทางเริ่มต้นจากสี่แยกหลุยระยะทางประมาณ 3.5 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางเพียง 5 นาทีเท่านั้นเอง เมื่อผ่านแยกหลุยมาแล้วจะเจอปั๊มน้ำมันคาวเทคอยู่ตรงซ้ายมือครับ ลูกค้าขับตรงมาเรื่อยๆเลยครับ จะเจอสะพานข้ามแยกท่ารั้วให้ลูกค้าเบี่ยงออกช่องทางซ้ายสุดเพื่อกลับรถใต้สะพานได้เลยครับ หากลูกค้ากลับรถใต้สะพานมาแล้วอีก 50 เมตรให้สังเกตทางซ้ายมือ ตึกสีเทาติดกับร้านลิ้มศักดาคุณครับ ศูนย์บริการฟิล์มกรองแสง Solar Gard ของเราเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลาตั้งแต่ 8:30 น.ถึง 17:30 น.และศูนย์บริการฟิล์มกรองแสง Solar Gard ของเรา มีฝ่ายขายที่พร้อมจะบริการทุกท่านอย่างเป็นกันเอง ให้ข้อมูลสินค้าได้อย่างถูกต้องครบถ้วน เพื่อให้ตรงกับความต้องการของลูกค้ามากที่สุด เพื่อให้ตรงกับความพึงพอใจของลูกค้ามากที่สุด ศูนย์บริการของเราพร้อมให้บริการลูกค้าทุกท่านด้วยทีมงานช่างมืออาชีพ รับประกันงานสินค้ามีคุณภาพแน่นอนครับ เพราะเราใส่ใจในรายละเอียดต่างๆทุกขั้นตอน มีการ protection เป็นอย่างดี เพื่อป้องกันน้ำและรอยขีดข่วนระหว่างการติดตั้ง สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาดูตัวอย่างฟิล์มและจองคิวติดตั้งกับทางเราได้เลยครับ